กุ้งชุบแป้งทอดกรอบกรอบกรอบทนกรอบนานกรอบฉ่าจริงๆค่ะ อร่อยมากๆค่ะ สวัสดีค่ะน้าน้องลองทำมาอีกแล้วค่ะ วันนี้น้าน้องจะมาทอดกุ้งนะคะ สูตรเชฟร้านดังเลยค่ะ เป็นวิธีทำที่ง่ายมากๆนะคะ เรามาดูกันค่ะ พอน้าน้องได้กุ้งมาแล้วเนี่ย น้าน้องก็จะมาล้างทำความสะอาดกุ้งก่อนนะคะ ใส่แป้งมันเข้าไปเพื่อดับคาวค่ะ ที่จริงจะล้างธรรมดาก็ได้นะคะ แต่การล้างแบบนี้เนี่ยจะทำให้มันมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่ากุ้งเราจะไม่คาวเนาะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็เคล้าให้เข้ากันเลย ถ้าเราล้างกุ้งแบบนี้นะคะ จะดับกลิ่นคาวได้ดีมากๆเลยค่ะ ใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งเป็นเนื้อหมูเนื้ออะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะคะ การใช้เกลือกับแป้งมันเนี่ย หลังจากนี้นะคะ เราก็ทิ้งไว้สักแป๊บนึง เราก็เอาไปล้างออก ล้างน้ำเปล่าออกนะคะ แค่นั้นเอง ตอนนี้นะน้องก็ล้างกุ้งสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ พอน้ำใสแล้วเนี่ย เราก็เสด็จน้ำมาเลย ก็ง่ายๆค่ะ น้องก็จะใส่แป้งลงไปเลย อันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบ ทอดกรอบนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่พอประมาณค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าเนี่ยเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เอาที่มี แต่ถ้ามีเนี่ยเขาจะกรอบนาน น้องก็จะใส่ไปส่วนหนึ่งนะคะ ผสมลงไป แล้วก็ตัดเกลือค่ะ เกลือเนี่ยจะตัดปลายช้อนไม่ต้องเยอะนะคะ ตัดแค่นิดหน่อยนี่ค่ะ ปลายช้อนเพราะเราทอดหน่อยเดียวนะ ให้เขามีรสชาติ แล้วก็เคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ทำแค่นี้เองค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาละ ดูนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแป้งน้อย ใส่แป้งลงไปอีกค่ะ นี่นะ น้องก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปอีก ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปอีกค่ะ เท่าๆกัน อ่ะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำเลยค่ะ ถ้ามีน้ำปูนใสนะคะ ก็ใส่น้ำปูนใสได้เลย นี่นะน้องทำไว้แล้ว วิธีการทำน้ำปูนใสก็คือเอาปูนใส่น้ำนะคะ เขย่าเขย่าให้เข้ากัน แล้วก็รอจนเขาตกตะกอนแบบนี้นะคะ เป็นน้ำใสแบบนี้ละ ก็ใช้ได้เลย ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำเย็นอย่างเดียวได้เลยนะคะ ใช้น้ำเย็นได้เลย อันนี้เราก็ค่อยๆใส่น้ำปูนใสลงไป ส่วนหนึ่ง อ่ะ ละลายให้เข้ากัน นี่ ให้เขาใสแบบนี้เลยนะคะ สูตรเชฟที่น้องเห็นมาเนี่ยทำแบบนี้เลย ให้ผสมแป้งให้น้ำใสๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน สำหรับน้ำปูนใสนี่นะคะ ไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ เป็นน้ำเย็นจัดธรรมดาก็ได้ หรือถ้าเราจะผสมกันก็ได้นะคะ เป็นน้ำปูนใสส่วนหนึ่งแล้วก็น้ำเย็นจัดส่วนหนึ่งก็กรอบแล้วค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาละ ระหว่างที่น้อง คลุกผสมแป้งกับกุ้งเนี่ยน้องก็ตั้งเตาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะน้องก็ตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ ให้น้ำมันร้อนเต็มที่เลย แล้วก็ลดเป็นไฟกลางนะคะ แต่ว่าให้น้ำมันร้อนเต็มที่ แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่แบบนี้เลยให้เขาฟูแบบนี้เลยนะคะ เทลงไปเลย ให้น้ำมันร้อนจัดเลยนะคะ นี่เทไปเลย แล้วก็กระจายกระจายเข้าแบบนี้ค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ การทอดกุ้งแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ไฟไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างแรงเลยค่ะ แต่ไม่แรงจนควันขึ้นขโมงนะ อันนั้นน้ำมันมันจะไหม้แล้วค่ะ ถ้าแบบนั้นนะ อ้าว เสียดายแป้งใส่แป้งลงไปอีกค่ะ สิ่งสำคัญก็คือตอนเราจะเอากุ้งลงเนี่ยต้องให้น้ำมันร้อนจัดเลยนะคะ และให้เขาฟูขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ให้เราใช้ไฟ แรงเนี่ยตลอดระยะเวลาในการทอดนะคะ นี่แล้วก็ตะล่อมตะล่อมค่ะ ตะล่อมขอบเขา พอกุ้งเราเหลืองแล้วเนี่ยนะคะ เราก็กลับกุ้งเลย กุ้งเหลืองดีแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลย ตักกุ้งขึ้นได้เลยนะคะ ฟังเสียงนะคะ เราจะไม่ให้เหลืองกว่านี้นะ เพราะว่ากว่าเขาจะระอุเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไหม้ พอเขาออกเหลืองเป็นสีทองทองอะค่ะ เราก็ตักกุ้งขึ้นได้เลย นี่ค่ะ สีสวยไหม เสียงกรอบฉาดตั้งแต่ตอนตักเลยจ้า โอ้ยร้อนร้อนร้อน ถ้าจะให้กุ้งกรอบนานนี่นะคะ ให้เราพักให้สะเด็ดน้ำมันเลย อ๋อ สิ่งสำคัญก็คือต้องใช้น้ำมันเยอะๆนะคะ แล้วก็ไฟค่อนข้างแรง แล้วกุ้งเราเนี่ยก็จะกรอบค่ะ ทั่วทั้งตัวเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยไหม เหลืองสวยเชียวค่ะ เนี่ยทำง่ายๆแค่นี้เอง ลองทำดูนะคะน้องๆลองแล้วค่ะ อย่างเงี้ยกรอบแน่นอน นี่ มาชิมกันดู อื้อหือ กรอบมากๆค่ะ น้องๆ confirm เลยนะคะ ทำแบบนี้กรอบแน่นอนค่ะ อื้อหือ อร่อยมากๆค่ะ กรอบจริงๆ ทำแบบนี้เนี่ยนะน้องรับรองนะคะว่ากรอบชัวร์กรอบทนกรอบนาน กรอบแบบไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ สีก็เหลืองสวยอลามเชียวค่ะ หากถูกใจคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป วันนี้นะน้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย